คุณเป็นไรคุณมะเดื่อ ฮะ หมู่นี้ผมเห็นคุณไอทุกวันเลย นี่คุณเป็นอะไรไป คุณรักษาเนื้อรักษาตัวหน่อยสิ ฮะไอก็แคกก็แคกทั้งวันเลยเนี่ยฮะ อืม เออแล้วเรื่องเพลงโฆษณาของผมว่าว่ายังไง
อ๋อ
ไอ้เพลงโฆษณา ตราจักรยาน จักรยานตาเสือคำรามอะไรว่าไง
ครับครับนี่มันอยู่อยู่ในอยู่ใน โทษอยู่ในแฟ้มนี่หมดเรียบร้อยแล้วครับ
อืมอืมอืม
นี่นี่
อืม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  เนื้อเพลงก็โอเคนะแต่ว่า นี่นี่คุณมะเดื่อ คุณเป็นอะไรคุณไปทำอะไรมาคุณมะเดื่อ เอา เนื้อเพลงมันโอเคนะแต่ว่าจังหวะเป็นยังไงผมไม่รู้ผมอ่านโน้ตของคุณไม่ออกหรอก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับไอตอน <coughs> ตอนตอนท่อนท่อนแยกมันก็ง่ายๆครับ
อืม
หนึ่งสามสี่
คุณมะเดื่อ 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 อ้าวนี่พวกเรามาช่วยกันหน่อยเร็วมาดูมะเดื่อเป็นไรก็ไม่รู้
ฮัลโหล บ้านคุณมะเดื่อครับ ผมหนอนแก้วพูดครับ อยู่ครับอยู่ทั้งคู่เลยครับ โรงพยาบาลเหรอครับ น้าเดืออยู่โรงพยาบาลเหรอฮะ
อะไรอะหนอนแก้วหนอนแก้ว
เป็นเป็นเป็นอะไรมากไหมฮะ
อะไรอะน้าเดือ
น้าเดือเป็นอะไรไปมากไหมครับ
โรงพยาบาลเหรอน้าเดือเป็นไรอะฮะโรงพยาบาล
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบก่อนเงียบก่อน ครับครับ ผมผมจะรีบไปเลยฮะ อยู่ตรงไหนนะฮะ ตรงสี่แยกพอดีใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเป็นตึกอะไรนะฮะ อ๋อตึกห้า ชั้นสองนะฮะ ห้องละฮะ ห้องสองศูนย์แปดนะครับ ครับครับขอบคุณมากครับผมจะรีบไปเลยฮะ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 
เดือเป็นอะไรเดือเป็นอะไรอะหนอน
ใครโทรมา
คุณ
แก้ว
ใครโทรมา
คุณคุณธินกรโทรบอกว่าน้าเดือเป็นลมล้มปุ๊บกับโต๊ะแล้วตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
ฮะ ตายแล้ว
ไงเนี่ย
น้าเดือจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยยิ่งไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ด้วย
นั่นน่ะสิไปเร็วไปเร็วหนูแก้วเร็วไปดิ
มันเดี๋ยวให้แกไปเปลี่ยนชุดน้าเดือก่อน
เร็วๆเดี๋ยวช้าหนอนแก้ว
เร็วนะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เร็วดิ
อ่า
อีกเม็ดหนึ่งค่ะ
อีกเม็ดหนึ่ง
ค่ะ
โอ้คุณนางพยาบาลครับผมต้องกินยานี่ไปอีกกี่วันนะเนี่ย
ไม่นานหรอกนะคะคุณมะเดื่อฝืนใจนิดนึงแล้วคุณก็จะหายนะคะเพราะถ้าคุณไม่ทานยาเราก็จะเปลี่ยนเป็นยาฉีดวันละสองเข็ม
<laughs> งั้นยาฉีดงดนะครับผม
โอ
ค่ะ
กินยาแล้วนะครับ
้ยหนาวเหลือเกิน
เป็นยังไงคะคุณจุนหนาวเหรอคะ
ครับหนาวเหลือเกินครับคุณพยาบาลครับ ช่วยช่วยห่มผ้าให้ผมด้วยสิครับ
ค่ะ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  คุณห่มไว้ไม่เรียบร้อยนี่คะถึงได้หนาว เป็นไงคะดีขึ้นหรือยังคะ
ยังไม่หายเลยครับ เจ็บไปหมดหนาวก็หนาว
ห่มให้แล้วนะคะเดี๋ยวก็อุ่นนะคะ
ครับ คุณพยาบาลครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยปิดหน้าต่างให้ผมด้วยสิครับ
โอ้อันนี้คงไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าห้องนี้ไม่มีแอร์นะคะถ้าปิดแล้วเดี๋ยวอากาศไม่ถ่ายเท
ครับ
โอ้
คุณห่มผ้าไว้แล้วนอนนิ่งๆเดี๋ยวก็อุ่นนะคะ
โอ้
ครับ
โอ้ยร้อน
คุณพยาบาลครับ
ร้อนโอ้ย
อ่ะ
โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้ร้อน
เป็นยังไงคะคุณเดือ
มันร้อนไปหมดนะ
โอ้ผมผมผมก็ร้อนเหมือนกันครับคุณพยาบาล
ผมผมร้อนกว่าครับผมร้อน
ช่วยคุณพยาบาลครับผมผมก็ร้อน
ผมร้อนกว่า ผมร้อนโอ้ผมเหนอะไปหมดแล้วคุณพยาบาลช่วยเช็ดตัวผมหน่อยได้ไหมครับ
คุณพยาบาลครับช่วยหาผ้ามาเช็ดตัวให้ผมด้วยสิครับ
เช็ดผมก่อนครับ
ผมผมผมก่อนครับคุณพยาบาล
คุณพยาบาลเช็ด
โอเคค่ะ
ผมเป็นหนักกว่านะครับ
สักครู่หนึ่งนะคะดิฉันจะจัดการให้แป๊บหนึ่ง
เช็ดผมก่อนนะครับ
ให้ผมก่อนนะครับคุณพยาบาลครับ
ค่ะ
ผมผม
ดิฉันจะไปตามบุรุษพยาบาลมาให้ทั้งคู่เลยนะคะ
ครับครับผมผมก่อนนะครับ
น้าเดือ น้าเดือ
โอ้
น้าเดือเป็นยังไงบ้างคะน้าเดือ
ยเจ็บแก้ว
น้าเดือหน้าซีดขึ้นเยอะนะน้าเดือเป็นไรมากไหมเนี่ยดูสิ
น้าเดือเป็นไงบ้างคะ ไม่เดือเป็นอะไร
ก็น้าก็ไม่เป็นไรมากอะ
น้าเดือเป็นอะไรอะคะ
เดี๋ยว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 
เออน้าเดือจะอยู่นานไหมครับผมนี่ผมเตรียมเสื้อผ้ามาสามชุดนะฮะจะอยู่
ก็อยู่นานนี่ค่ะอยู่อีกกี่วันน้าเดือน้าเดือน้าเดือ
น้าเดืออยู่นาน
ทีละคนทีละคนทีละคนเอาละน้าจะบอกให้ว่าน้าเนี่ยไม่เป็นไรมากนะหมอเขาบอกเป็นไข้หวัดธรรมดานั่นเองพักอยู่ที่โรงพยาบาลนี่สักสองสามวันแล้วก็หายนี่น้าแข็งแรงมากเลยคอยดูนะ
อ้าวน้าเดือพอพอก่อนพอพอพอนอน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 น้ำน้ำ
นวดนวด
น้ำน้ำน้ำ
อ๋อได้ได้ได้
น้ำน้ำนอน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 เดี๋ยวนอน
คุณเมื่อยแล้วนะเนี่ยคุณโอ้โห จะเดินไปถึงไหนอ่ะ
สองศูนย์สอง สองศูนย์สามอ่ะเอางั้นเอานี้สิ
สองศูนย์ห้าสองศูนย์ห้า
อ้าวนั่นสองสองศูนย์สี่ไปไหนอ่ะ
โอ้คุณก็ตาเตยไม่เก็บ
อ้าวนี่อยู่เนี่ยเนี่ยสองศูนย์สี่
ไหน อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนายมาเดือดาวเรืองอ่ะใช่แล้วใช่แล้วห้องนี้ห้องนี้ห้อง้นี้
โอ ย โล่งอกไปทีคุณดีนะมันอยู่ชั้นสองนี่จะเผลอพรวดไปอยู่ชั้นสี่ชั้นห้าชั้นตายแน่เลยคุณอุ้ยเมื่อยตายไปไปเข้าไปเลยคุณเข้าไปเลย
อยู่หรือเปล่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เออผมว่านะเราลงไปข้างล่างไปไปซื้อผลไม้มาเยี่ยมนายมาเดือดีกว่านะเข้าไปมือเปล่าน่าเกลียดนะ
มันน่าโกงน่าเกลียดอะไรก็ฉันบอกว่าแล้วไม่ก็ไม่ต้องไม่ป่านนี้พ่อมาเดือเขาก็มีของเยี่ยมเยอะแยะอุตปือของเราไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
เออไป ไปซื้อก่อน มันน่าเกลียดไปซื้อเถอะนะ
ไม่น่าเกลียดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณนะเราจะไปรู้ได้ไงว่าพ่อมาเดือเนี่ยเขาอาการหนักอาการเบาแค่ไหนเกิดเขาเป็นนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราซื้อของมาให้เขามันก็ไม่คุ้มเงินเราสิใช่ไหม
อ๋อ
เราดูให้เขาหนักเพียบๆถึงซื้อมาให้เขาไม่คุ้ม
เออเออ
เอ๊ะคุณ คุณว่าพ่อมาเดือเขาจะมีเงาะไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากกินแต่คุณเมื่อวานซื้อไม่ไหวโลต้องสิบสองบาทแพงจะตาย
โอ้
เราไปกินเป็นอาหารเที่ยงกันเลยนะคุณไปเร็วเลยไปเลย
ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายละอุ้ยเออตายดิฉันโทษตายแล้วเออดิฉันเก็บให้ค่ะเออขอขอโทษค่ะดิฉันทำ
เออ เออ
ขอโทษนะคะคุณพยาบาลไปเช็ดตัวนะคะแผลเปียกไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บให้ตายละ
เออขอโทษครับคุณพยาบาลครับ
อันไหนล่ะ ฮะ
ในมาเดือที่อยู่ห้องนี้
อันนี้เอ๊ะ
ไปไหนแล้วล่ะครับ
อ๋อแค่ไปเอ็กซเรย์ตึกสี่ค่ะเดี๋ยวก็มา
อ๋อครับผมรออยู่ได้นะครับ
เชิญรอก่อนค่ะได้ค่ะ
ตายแล้วคุณเปียกไปหมดเลยเนี่ยคุณ
เดี๋ยวผมเก็บให้ครับ
ดูสิ โอ้ย ฉันก็ซุ่มซ่ามเหลือเกินก็ไม่ทันดู
ผมก็เปียกหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกคุณเอามามาถัวถัวกันปะไหนอะ
เอาเนี่ย เตียงไหนอะเนี่ย
ก็นี่ไงเราเตรียมพ่อมาเดือเขา
อ่าใช่ใช่ในมาเดือฮะ
ไปนั่งรอก่อนไหมคุณ
อ่าอ่า
เมื่อยจะตายขึ้นมาถึงชั้นสองเลย
แหม เอาไปนั่งกัน
โอ้ เปียกหมด ว้าย
เปียกหมดเลยดูเก็บนะ
มาเดือดาวเรือง จุนจรดแสงต้องดูหน่อยละ
นี่นี่นี่คุณอย่าไปยุ่งของหมอเขานะเอ๊ะ
คุณก็อย่ายุ่งนะฉันจะศึกษามั่งขอศึกษาหน่อยใครจะมาเห็นเรา
คุณนี่ ไม่ดีนะ นี่ประเดี๋ยวเขาก็มาแล้ว
คุณคุณคุณ cancer นี่มันมะเร็งเปล่าคุณฮะ
ฮะ มะเร็งสิไหน
ได้เดือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูดิ
ฮะ อะไรอะคุณ
โอ้
ใช่ไหมมะเร็งใช่ไหม
cancer มะเร็ง ฮะ ลัง ปอด
ฮะ
มะเร็งที่ปอด
มะเร็งที่ปอดเหรอ
โอ้ยใน ในเดือ
พอมาเดือเห็นหน้ากันอยู่หลัดๆพี่หน้าเห็นไอคอกไอแคกอยู่ทุกวันเลยอะ
โอ้ไม่น่าเลย หนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะ
ดูแล้วมันใจเสีย
เขียนตัวแดงด้วย
คุณทำหน้าดีๆสิทำหน้าดีๆอย่างนี้คนไข้ใจเสียยิ้มสิยิ้ม
โอ้คุณชุบสอนแน่นอน
ไม่เดือโถ่เอ้ย
คุณนี่ ยิ้มสิยิ้มยิ้มยิ้ม
ในเดือ สบายดีขึ้นแล้วใช่ไหม เขายังชั่วแล้วใช่ไหม
ฮะหมอก็บอกว่าอีก
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับหมอหมอบอกว่าอีกไม่กี่วันก็กลับไปบ้านได้
อีกไม่กี่วันเหรอคุณโจอีกไม่กี่วัน
เออ คือ คุณน้อยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเขาเป็นคนอ่อนไหวอะเห็นเขาเห็น ในมาเดือนี่อาการดีขึ้นเขาดีใจอะเขาดีใจเนี่ยเขาตื้นตันตื้นตันมากเนี่ยเขาดีใจนะ
ดีใจดีใจมาก
เนี่ยอ่าโอ้โอ้
ต้องขอบคุณคุณคุณชุบกับคุณแน่งน้อยมากนะครับที่อุตส่าห์มาเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นเอ็นซะเดี๋ยวผมเอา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 ขึ้นหน่อยดีกว่านะเอาเขาขึ้นทางไหนอ่ะ
ทางนู้นสิคุณ
อ่า นี่นะเอาเอามันลงอ่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้นหน่อยฮะ
เอาเอาเอาพ่อมาเดือดนอนเถอะจ้ะเดี๋ยวฉันฉันห่มให้นะนอนไปเถอะ ไม่เจ็บ
คุณชุบมากๆนะ
ยิ้มไม่มีอะไร เป็นนิดหน่อย เป็นนิดหน่อยเองหายหายดีขึ้นมากหน้าตาแจ่มใส รู้หรอก
เป็นความจริงเหรอคะเนี่ย
จริงสิจะมาหลอกอะไรกันล่ะ
พูดแล้วน่าสงสารจังโถเห็นกันอยู่หลัดๆไม่น่าเลย
แล้วนี่น้าเดือเขารู้ป่ะว่าตัวเขาเองเป็นอะไรอะฮะ
โอ้ยของนี้เขาให้คนไข้รู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวคนไข้ใจเสียเอา
ก็ถึงว่าสิประพบไอ้เป็นโรคธรรมดามันก็ไปอย่างก็เนี่ยเป็นถึงมะลงมะเร็งใช่ไหมแล้วมะเร็งเราก็รู้มันรักษาหายขาดที่ไหนมีแต่กินยาไปแล้วก็รอวันตายไปอย่างเงี้ยอยู่บนเตียงนั่นแหละใช่ไหมไปบอกกันได้ยังไงเล่า
สงสารก็แต่หลานๆ
ก็
ถ้าขาดเดือไปสักคนนึงจะทำยังไงต้องซัดเซพเนจร
นั่นน่ะสิ
พี่ภพ ใครเป็นมะเร็งอ่ะบอกมาเร็วสิพี่ภพเร็ว น้าเดือเหรอน้าเดือใช่ไหม น้าเดือ ทำไมจะต้องเป็นน้าเดือด้วยอ่ะ
ไม่จริงหรอกน้าเดือเป็นไข้หวัดใหญ่สองสามวันก็หาย
เออแหมพ่อบุ้ง เอออาก็เห็นใจนะอาก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่นี่อาไปเห็นแฟ้มของพยาบาลกับตาเลยไม่จะถามลุงชุบก็ดูสิจริงๆ
ไม่จริงอ่ะ
โถเอ้ย แย่ กำพร้าพ่อแม่แล้วยังต้องมากำพร้าน้าอีก
เอาอย่างนี้ไหมครับ
ยังไงยังไงอะ
พวกเราไปเยี่ยมน้าเดือกัน
ไปเหรอ
ไปให้กำลังใจแกหน่อย
ใช่ของนี้มันอยู่ที่กำลังใจ อย่างน้อยมันก็ยืดเวลาได้ตั้งปีสองปี
ดีเหมือนกันอย่างน้อยเก็บค่าเช่าได้อีกปีสองปีนะ ไปเยี่ยมกันนะคุณนะกำลังใจกำลังใจ
ต้องไปเยี่ยม
บุ้งเหมือนกันนะ
เราต้องล่าเริงนะ
เดี๋ยวมีพิรุธละ
น้าเดือสวัสดี
อ้าวหลานๆว่าไงเอ้าวันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนฮะ
ไม่รู้หลานที่ไหน คือน้าเดือเจ็บปวดตรงไหนบ้างคะ
อืมน้าก็ไม่เจ็บแล้วเออนี่น้าไอน้อยลงแล้วด้วยหรือเปล่าแทบจะไม่ไอเลยตอนนี้แต่ก็ดีขึ้นมากหมอเขาบอกว่าอีกสักพักก็กลับได้นี่ความจริงเราไม่น่าจะเสียเวลาเลยนะเนี่ยนะขาดเรียนเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อีกหน่อยอ่ะด้าจะขยันเรียนให้มากขึ้นค่ะ
บุ้งก็เหมือนกันนะสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยบุ้งจะเรียนวิทย์ให้เก่งมากๆเลยเลขด้วย
อืม เป็นเด็กดีกันใหญ่ฮะ
ใช่ค่ะเราอาจจะเชื่อน้าเดือทุกอย่างเลยค่ะจริงไหมบุ้ง
ใช่บุ้งก็เหมือนกันฮะ
เอ๊ะ นี่จะประจบเอาอะไรน้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ อันแน่อ่ารู้ละเอาละพอน้าออกจากโรงพยาบาลน้าสัญญาว่าน้าจะพาเราไปเที่ยวไปสวนสนุกอ่าไปดูหนังแล้วก็จะพาไปเล่นตู้ไฟฟ้าด้วยตกลงไหม
ค่ะ เราจะไปเที่ยวด้วยกัน
ฮะ พอตอนนั้นนะ บุ้งก็จะพาน้าเดือไปด้วย
ยิ้มสิยิ้มสิ
ดีค่ะ
ดีจ้ะ
ดีค่ะ
คุณแน่งคุณชุบสอน
คุณมาเดือวันนี้อากาศดีดีนะคะดีผิดปกติดีมากเลย
ข้าวของเยอะแยะเลยนะความจริงไม่น่ารบกวนเลยครับเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรละค่ะคุณมาเดือกินกินไปเถอะอีกหน่อยก็จะไม่ได้กินละ
คุณเออคือเขาหมายความว่า นี่ในในแกงเนี่ยแม่แม่ค้าที่ขายเนี่ยเขาเขารวยเขาจะไปนอกแล้วต้องรีบๆกินซะ
ใช่
อ่าอีกหน่อยเขาไม่ทำแล้ว
อ๋อขอบขอบขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรจ้ะกินไปเถอะพ่อมาเดืออยากกินอะไรกินยกให้พ่อเดือกินอีกหน่อยจะได้ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันไงนะคุณเนาะ
คุณ
<laughs> ผมผมผมไม่ไม่หลอกคุณคุณคุณนายแน่งน้อยแล้วครับเรื่องค่าเช่าบ้านที่ติดไว้เนี่ย
อ่า
ผมผมจะพยายามเบิกล่วงหน้าล่วงหน้ามาใช้ให้ครับ
เขาไม่หลอกหรอกนะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องว่ามาเดือไม่ต้องเลย
เออ
ไม่มีไม่ต้องให้กันเดือนนี้ยกให้แล้วก็ขาดเหลืออะไรมาบอกกันได้นี่นะคนกันเองนะคุณนะ
โอ้คุณมาเดือไม่น่าเลย
จะมาต้องอะไรกันนะกันนะ
โอ้คุณธินกร
ผมได้ข่าวที่บริษัทมาเช้าผมใจหายหมดเลย ถูกคนคนทำงานมาด้วยกันเออถ้าผมมีอะไรล่วงเกินคุณทั้งกายวาจาและใจก็ยังไงก็ อโหสิให้ผมด้วยนะ คือ คือคือแบบว่าเออผมก็ <laughs> ฝนมันตกก็เลยชอบพูดตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
ตลกตลก
จะหายแล้วใช่ไหมจะหายแล้วใช่ไหมอ๋อดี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 
ตลก
เขาพูดเล่น
เออเพิ่งเสร็จงานมา
ตลกตลกเลย แข็งแรงออก
ดีฮะดีฮะ
อ้าวอ้าวแก้วพี่ป๊อบแหม
ผม ผมซื้อกล้วยมาฝากน้าเดือให้น้าเดือชอบทาน
กล้วย อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ครับ
เอาวางไว้
น้าเดือแล้วก็นี่อภินันทนาการจากอากูครับ
โอ้
อากู
พร้อม
เยี่ยมครับ
พูดจริงๆนะเนี่ยพูดจริงๆนะเห็นเจ้าสองคนในผมเหนื่อยใจจริงๆเลย
ฮะ
น้าเดืออย่าเพิ่งเหนื่อยน้าเดือ พระอรหังพระอรหังน้าเดือท่องไว้
น้าเดือน้าเดืออย่าท่องเดี๋ยวนะ
อรหังอรหัง
น้าเดืออย่าเราร้องเพลงดีกว่าร้องเพลง
เออเออเออดีดีดี
คุณนี่
เออร้องเพลงดีร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้องเพลงดี
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลง
ร้อง
ร้องเพลงร้องเพลง
เอาที่เตรียมมานะ เอายัง สามสี่ น้าเดื่อที่รักของเรา พอปูน้อยล่องลอยไปไกล อยู่กับเรา ล้านล้านนานนาน หมดโลกภัย หายไวไว น้าเดือ ที่รักของเรา พอปูน้อยล่องลอยไปไกล อยู่กับเรา ล้านล้านนานนาน หมดโลกภัย หายไวไว
ช่วยกันร้องหน่อยนะ
น้าเดือ ที่รักของเรา พอปูน้อย ล่องลอยไปไกล อยู่กับเรา ล้านล้าน
นานนาน
หมดโลก
หมดโลกภัย
หาย
คุณมะเดื่อ คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ
กลับวันนี้เลยเหรอครับ
ค่ะเก็บของได้เลยค่ะ
หมดหวังหมดหวัง
โอ้คุณพยาบาลครับ
หมดหวังจริงเหรอคะเนี่ย
ให้ให้แกอยู่ต่อนะครับแล้วค่าใช้จ่ายผมออกเองผมออกให้หมดเลย
หมดหวังเหรอคะหมดหวังจริงเหรอ
ให้แกอยู่เถอะครับให้อยู่เถอะ
เออสักปีสองปีพอจะยืดไหวไหมครับ ช่วยยืดสักนิดนะ
ผมออกให้เองครับ
นะอยู่กันอีกหน่อยเถอะนะให้อยู่อยู่กัน
ช่วยหน่อยนะครับ
ให้อยู่ไม่ได้หรอกนะคะเพราะว่าตอนนี้มีคนไข้หนักหลายเตียงมารออยู่นะคะยังไงคุณเดือต้องเชิญกลับวันนี้แหละค่ะ
เห็นไหมดีไหมผมบอกแล้วว่าหมดหวังหมอเขาเอาไว้ไม่อยู่
หมดหวังจริงๆของคุณที่นึกก่อน
หมดหวัง หมดหวังอะไรกันคะ
นี่คุณพยาบาลยังไงมันก็มาถึงป่านเนี้ยก็บอกบอกเขาไปเลยสิว่าคุณมาเดือเนี่ยนะเขา
คุณน้อย
เออ <coughs> ผมเป็นอะไรครับ
หวัด
ผมเป็นอะไรนะฮะ
มาหวัด
เป็นหวัด
มาหวัด
เป็นหวัดมาหวัดเลยเป็นอะไรนะครับโทษฮะ
มะเร็ง
ผมน่ะเหรอเป็นมะเร็ง
ตายแล้วนี่แสดงว่าพวกคุณเข้าใจผิดกันหมดเลยนะคะเนี่ย
จะผิดได้ยังไงก็ในสมุดมันเขียนไว้ว่ามะเร็ง
คุณมาเดือนะคะก็เป็นแค่แค่หวัดใหญ่ค่ะ แค่กลับไปรักษาที่บ้านสองอาทิตย์ก็หายคุณจุนเตียงโน้นต่างหากนะคะที่เป็นมะเร็งที่ปอดนะคะญาติมารับตัวกลับไปแล้วเพราะว่าทางเรารักษาไม่ได้จริงๆ
จริงเหรอคะ
งั้นเราต้องเลี้ยงต้องเลี้ยงฉลอง
เดี๋ยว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 ก็นี่ว่าตกลงก็ไม่เป็นมะเร็งแน่กันแล้ว
อ่ะ
แน่นอนเลย เป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา
ใช่
เราก็เสียของเยี่ยมไปเยอะ เอามาเยอะ เรากินกันเลยคุณชุบกินของคนอื่น
เราเลี้ยงฉลองกันเลย
ดีดี ไม่เอาของอาเก็บไว้สิอยากกินของอากินของคนอื่นก่อนเอาเอาของเก็บของเราไว้สิ
ก็เหมือนกันล่ะ
ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ฉลอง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  นี่คุณกลับบ้านแล้วอย่าลืมเพลงของผมนะ อีกสามสี่เพลงที่เหลือ นี่โฆษณา
รีบด้วย
รีบด้วย
ลมลมใครเนี่ยลม
เออ มีมีเออเขา ร้านเออน้ำไม่สบายนะจ๊ะช่วยนวดนวดหน่อยได้ไหม
อร่อยนะเดือลองกิน
แล้วเดี๋ยวไหมคะแล้วเดี๋ยว
ไปนวดน้ำเลยจ้าไปนวดน้ำสิไปนวดน้ำสิ เอาเลย ขึ้นไปนวดมานั่นเลยสิขึ้นไปเลยจะน้ำได้หายขึ้นไปเลยสิจ๊ะ
หมดยังครับเงาะหมดยัง เป็นไงรีบเร่งหน่อยนะเพลงของผมอะลูกค้ารออยู่
หนึ่งสองสามเอาเลย แก้ป่วย เอาเลย เอาเลย